สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 20 เมษายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกับท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับว่ากันในเรื่องของคำเตือนเกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำสาธารณะการใช้ลิฟต์แล้วก็ที่อับๆนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สูงเสี่ยงสูงที่มีโอกาสจะติดเชื้อโควิดได้จริงหรือไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีบรรดา นายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขในช่วง เล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานครับวันนี้เรื่องของกสทช.นะครับสร้างความรู้ให้กับกลุ่มด้อยโอกาสและคนพิการเข้าสู่สังคมดิจิทัลเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับกระบวนการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุทธิศักดิ์ตันตโยธินรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ในช่วงเล่าขานนะครับ ธนาคารออมสินครับได้รายงานผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสที่ 1 หรือว่าไตรมาสแรกของปี 2565 นะครับว่าสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อได้ โดยมีมูลค่ารวมทั้งหมด 95,500 ล้านบาทนะครับมีทั้งสินเชื่อรายย่อยสินเชื่อธุรกิจและสินเชื่อภาครัฐซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมาในอัตรา20% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วหรือว่าปี 2564 นะครับโดยมียอดรวมทั้งปี ในปี 2564 นั้นอยู่ที่ 300,000 ขออภัยครับโดยมียอดรวมนะครับผู้ที่ได้รับสินเชื่อไปแล้ว 370,000 รายด้วยกัน สำหรับการบริหารจัดการหนี้ ทางธนาคารได้ปรับโครงสร้างหนี้ได้แล้ว 260,000 รายนะครับคิดเป็นยอดหนี้รวมทั้งหมด 190,000 ล้านบาทและคาดว่าในปีนี้จะสามารถช่วยเหลือลูกหนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 447,000 รายด้วยกันส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL อัตราเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยจากเดิมร้อยละ 2.5 เป็นร้อยละ 2.6 นะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ สำหรับแนวโน้มหรือว่าทิศทางของหนี้เสียยังคงอยู่ใน สถานการณ์ที่สามารถบริหารจัดการได้นะครับซึ่งข้อมูลจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นั้นนะครับ ปรากฏว่าธนาคารมียอดสินทรัพย์รวมทั้งหมด 2,962,012 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นยอดเงินฝากรวมทั้งสิ้น 2,513,919 ล้านบาท สินเชื่อ รวมทั้งสิ้น 2,185,558 ล้านบาทและก็มีระดับความแข็งแกร่งซึ่งพิจารณาจากอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง หรือ BIS ratio นะครับอยู่ที่ร้อยละ 16.22 นะครับซึ่งผลการดำเนินงานในภาพรวมของไตรมาสแรกในปี 2565 ถือว่าดีขึ้นครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2564 นะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกระปุกออมสิน รูปรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.จำนวน2รางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการ จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษ ให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้มีการรายงานความคืบหน้า การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับซึ่งพบว่ามีความคืบหน้าโดยรวมไปแล้วร้อยละ 91.70 นะครับหรือว่าร้อยละ 91.70 นั่นเองนะครับทวนอีกครั้งครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้มีการรายงานความคืบหน้า ในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับซึ่งพบว่ามีความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 91.70 หรือว่า 91.70 นั่นเองนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงของรฟม.หรือว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนั้นจนถึงขณะนี้ มีความคืบหน้าโดยรวมไปแล้วร้อยละเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่19เมษายน2565นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดเชียงใหม่ ขอแสดงความยินดีกับคุณพันวิมล ชัยวิทยาด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับเรื่องของคำเตือนเกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำสาธารณะการใช้ลิฟต์ แล้วก็พื้นที่ที่อับนะครับจะมีพื้นที่เสี่ยงสูงในการติดโควิดได้อย่างไรพูดคุยกับ นายแพทย์ดนัย ธีบรรดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ฮะท่านผู้ฟังครับ
ครับทั้ง3จุดที่ว่าเนี่ยจะเป็นพื้นที่เสี่ยงติดโควิดได้ยังไงครับคุณหมอฮะ
ก็ตามที่เราได้รับทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าที่ผ่านมาเองจริงๆเนี่ย เราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะทำไม แล้วก็บอกว่าเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็บอกว่ามีการได้รับเชื้อโควิดมานะครับซึ่งอดีตที่มันผ่านมาจริงๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะอธิบายให้เห็นว่า
ครับ
วิธีการในการแพร่ของตัวเชื้อพวกนี้เนี่ยมันจะออกมาจากเรื่องของ ลมหายใจนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือลักษณะของเป็นลักษณะของละอองฝอยที่มันออกมา
ครับ
นะครับจากการหายใจของผู้ป่วยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยในส่วนตรงนั้นเองเนี่ยถ้าหากว่ามีลักษณะของการหายใจหรือมีการไอการจามอะไรต่างๆตัวนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็หมายความว่าไอ้พวกละอองฝอยต่างๆที่มีเชื้อโควิด -19 อยู่เนี่ย มันก็จะออกมาจากในส่วนของนี่แหละฮะการพ่นจากในส่วนของตัวผู้รับเชื้อนั่นหมายความว่าณปัจจุบันเองเนี่ยเรา อาจจะไม่สามารถที่จะทราบได้แน่นอนว่า ใครคนใดคนหนึ่งหรือใครที่จะเป็น ผู้มีเชื้ออยู่ตรงนี้บ้างเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นมูลเหตุที่สำคัญอยู่ส่วนหนึ่งว่าบางพื้นที่เองจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเองเนี่ยมีเชื้อโควิด -19 อยู่แล้วคนที่อยู่ณพื้นที่ตรงนั้นเหล่านั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะของการที่จะ กระจายเชื้อเหล่านี้ออกมาแล้วถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่โล่งเองจริงๆมีกระแสลมพัดอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้ละอองฝอยเหล่านั้นเองมันก็จะตกลงไปในพื้นแล้วก็พูดง่ายก็คือมันก็ถูกเจือจางไปโดยกระแสลมอะไรต่างๆพวกนั้นได้
ครับ ครับ
แต่ในบางพื้นที่เองจริงๆเนี่ยอย่างกรณีของห้องน้ำนะครับซึ่งมันก็ห้องน้ำเราก็รู้กันอยู่ว่าไม่ได้กว้างขวางอะไรนักหนาโดยเฉพาะห้องน้ำสาธารณะ <laughs> คือถ้าไปห้องน้ำในบ้านของบางคนเองอาจจะเท่าห้องนอน
รู้สึกยิ่งโตมันยิ่งเล็กลงว่าคุณหมอห้องน้ำ
หรืออาจจะใหญ่กว่า ใช่ครับ ก็คือตอนนี้เองจริงๆเนี่ยก็คือมันเล็กลงเรื่อยๆแล้วทีนี้ลักษณะของตัวอับอากาศอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ไม่ค่อยดีซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ดีใจนะว่าส่วนหนึ่งก็คือที่เราไปดูห้องน้ำสาธารณะในบางพื้นที่โดยเฉพาะในส่วนห้องน้ำที่เป็นปั๊มน้ำมันเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมฮะอืม ครับ
มี เราจะเริ่มเห็นดีไซน์ลักษณะของการที่ทำหลังคาสูงขึ้น
อ๋อเปิดโล่งใช่ไหมฮะอืม
และทำให้มันโปร่งขึ้นอะไรต่างๆ
ครับ
ตรงนี้มากขึ้นตรงนั้นเราค่อนข้างจะดีใจแต่ถ้าหากว่าเป็นห้องน้ำภายในอาคารหรือว่าห้องน้ำเป็นรุ่นเดิมเองซึ่งจริงๆเนี่ยมีหลังคาเตี้ยด้วยแล้วก็การระบายอากาศที่ไม่ดีนะมันหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาใช้บริการก่อนหน้าเราเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้สวมหน้ากากเพราะคิดว่ามันอยู่ในที่ตรงนี้แล้วก็อยู่แค่คนเดียวไม่รู้จะสวมหน้ากากไปทำไมแต่ในระหว่างตรงนั้นเองก็อาจจะมีการไอจามอะไรต่างๆตรงนั้นออกมานะเพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่ามันละอองฝอยต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยในจำนวนหนึ่งเองซึ่งมันเป็นละอองเล็กๆมันอาจจะยังล่องลอยอยู่มันอาจจะไม่ได้ตกถึงลงพื้นส่วนที่ตกถึงพื้นเนี่ยมันก็คงไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราคงไม่ได้สัมผัสไปสัมผัสกับตัวพื้นตัวผนังอะไรต่างๆเท่าไหร่นักแล้วเราก็มีการล้างมืออยู่แต่ในกรณีของพวกละอองฝอยบางส่วนเองที่มันยังล่องลอยอยู่ตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปต่อจากเขานะฮะหรือว่า
อืม ครับ อืม ฮะ
ใครคนใดคนหนึ่งต่อจากเขาเองตรงนี้เองเนี่ยมันก็หมายความว่าเราก็มีโอกาสในการที่จะรับเข้ามานั่นมันหมายความว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเราจะต้องเข้าไปในพื้นที่ลักษณะแบบนั้นเองเนี่ยความสำคัญมันก็จะอยู่ตรงเรื่องของ การสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากที่มันมีความกระชับแล้วก็มีลักษณะของการที่จะสามารถที่จะกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงตัวนั้นด้วยเพราะฉะนั้นมันหมายความว่า
อืม ครับ
ตัวห้องน้ำซึ่งเป็นห้องเล็กๆลิฟต์นะฮะซึ่งเราก็ต้องมีระยะเวลาในการขึ้นยิ่งขึ้นชั้นสูงก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายนาที กว่าจะขึ้นไปถึงนะฮะแล้วก็การสวมหน้ากากอะไรต่างๆตัวนี้มันก็จะเป็นตัวกรองไว้ได้ในอีกระดับหนึ่งอะไรต่างๆตัวนี้ตรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจริงๆเนี่ยในเชิงของงานวิจัยที่
อ๋อ
อธิบายอะไรต่างๆตัวนั้นออกมาก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าในส่วนหนึ่งเองจริงๆเนี่ยที่มีการอธิบายว่าบางทีเนี่ยระยะเวลาประมาณ5นาที10นาทีเองบางทีเนี่ยละอองฝอยบางส่วนเองมันอาจจะยังไม่ได้ตกถึงพื้นเลย นะครับหมายความว่ามันก็ยังล่องลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเนื่องจากว่ามันมีลักษณะของการตีกระแสลมอะไรต่างๆที่หมุนเวียนอยู่ภายในช่องลิฟต์หรือว่าอยู่ในภายในห้องน้ำที่มันเป็นห้องอับๆอะไรต่างๆตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ก็ทางทีมนักวิจัยเขาถึงให้คำแนะนำว่าจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการสวมหน้ากากตลอดเวลาในขณะที่เราเข้าไปใน
อืม
พื้นที่แคบแบบนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำสาธารณะหรือว่าในส่วนของลิฟต์โดยสารนะครับหรือว่าอะไร แต่ละจุดที่มันมีลักษณะของการอับอากาศอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่ามีคนจำนวนมากๆนะซึ่งก็อาจจะมีบางท่านเองที่อาจจะสวมหน้ากากไม่สนิทพอหรือว่ามีการไอจามอาจจะผ่านออกมาจากทางแมสทางอะไรต่างๆตรงนี้ซึ่งแมสอาจจะไม่ได้สามารถกรองได้ทั้งหมด
ครับ
มันก็ยังมีบางส่วนเองที่อาจจะเล็ดลอดตรงนั้นเข้ามาและทีนี้ถ้าหน้ากากเราเองเนี่ยเราก็เผลอในส่วนของการที่จะเอาหน้ากากลงบ้างอะไรต่างๆตัวนี้บ้างไอ้ตัวนั้นมันก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อืมครับแสดงว่าที่เราเป็นองค์ความรู้นะฮะว่าการไม่ไปสัมผัสกับตัวของเชื้อโควิดที่ว่านี้เนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
อ๋อตรงไอ้เรื่องของ ที่เขาต้องใช้คำว่าเรื่องของการเว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่าง
หรือ distancing อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ด้วยความที่ลักษณะพื้นที่ตรงนั้นเองมันเว้นระยะห่างไม่ได้
อ๋อจำเป็น
หรือว่าเราคิดว่าเรา
อืม
หรือเราคิดว่าเราเว้นระยะห่างได้เพราะว่าเราเข้าไปแค่คนเดียว
ครับ
เราห่างจากผู้คนแต่บังเอิญว่าพื้นที่ตรงนั้นเองเนี่ยไอ้คนที่เข้าก่อนหน้าเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเมื่อสักครู่ที่ก่อนหน้าเราคนที่หนึ่งนะอาจจะเป็นคนที่7คนที่8ไอ้คนก่อนหน้านั้นเราประมาณสัก
ครับครับ
7-8 คนแต่ที่เขาอาจจะมีตัวเชื้ออยู่นะแล้วก็ห้องตัวนั้นมันห้องแป๊บเดียวแล้วก็เวลาเปิดเข้าเปิดออกในการเปิดเข้าเปิดออกตรงนั้นเองเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้พวกเชื้อต่างๆเหล่านั้นเองก็อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ออกไปทั้งหมดยังไม่
อืม
ได้ตกถึงพื้นเพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่า คนก่อนหน้าเราเนี่ยอาจจะไม่รู้เกิดคนที่เท่าไหร่แหละอาจจะมีเชื้ออยู่แล้วก็ปล่อยให้มีเชื้อเหล่านี้เองเนี่ยเราล่องลอยอยู่ในชั้น
ครับ
ในสภาพอากาศแล้วบังเอิญว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ้าฉันเข้ามาคนเดียวนี่หว่าฉันก็ distancing จากคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดความชะล่าใจว่าฉัน
อ๋อ แล้วมันติดได้ยังไงเงี้ยนะฮะอืม
แล้วมันติดมาได้ไงอะไรต่างๆพวกนี้นั่นแหละ
อืมอืมอืม
อันนี้คือคำอธิบายลักษณะว่า
ครับครับครับ
ติดมาจากไหนแล้วติดมาจากยังไงติดแบบไหนอะไรต่างๆพวก
ทะเลาะกันตายเลยนะฮะที่บ้านเนี่ย
ครับก็มันก็นี่แหละฮะก็คือปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนี้เองจริงๆเนี่ยในทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเองมันก็มีส่วนหนึ่ง
ไปติดมาได้ยังไงอืม ครับ
นะครับที่ต้องบอกว่าตอนหลังมาเนี่ยผมรู้ว่าเราดีใจมากในกรณีที่เราไปเห็นห้องน้ำที่มันมีสภาพเปิดโล่งแล้วก็มีพยายามที่จะทำให้มันมีการโฟลว์ของอากาศอะไรต่างๆตัวนี้
ครับ ฮะ
ให้มันดีพอแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าไอ้คำแนะนำไอ้ที่เรื่องของการสวมหน้ากากเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะต้องเว้นระยะห่างเรื่องของการที่เรื่องการหลีกเลี่ยงการสัมผัสอะไรต่างๆแล้วนี่การสวมหน้ากากเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญสูงสำหรับในจุดที่มีคนหนาแน่นบวกกันกับคนที่
อืม
อยู่จุดในจุดที่มันมีสภาพของอับอากาศเพราะว่าการอับอากาศเองเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวที่จะทำให้ตัวเชื้อเหล่านี้เองเนี่ยยังล่องลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศอะไรต่างๆที่เราหายใจเข้าหายใจออกตัวนั้นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เน้นกลับมาในลักษณะของการที่บอกว่าลักษณะของหน้ากากที่เราจะต้องใส่เวลาที่เข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเองก็ต้องเป็นหน้ากากที่
ครับ อืม
พูดง่ายก็คือสามารถที่จะกรองนะครับได้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็
อือฮึ
ดีที่สุดตอนนี้ก็คือมันก็คงจะต้องเป็น N95 แต่อย่างที่ว่าก็คือ N95 มันก็ราคาแพง
ครับ
อันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือใส่นานมันก็จะรู้สึกมีความอึดอัดอะไรต่างๆแต่ถ้าเรามองว่าโอเคเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวประมาณ4 นาที5 นาทีหรือว่าอย่างมากก็คือถ้าปลดทุกข์อาจจะใช้เวลาสัก10 นาที ยอมในการที่จะ10 นาทีเนี่ยใช้ N95 ในการที่จะเข้าห้องน้ำสาธารณะอันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นนะแต่ถ้าไม่ได้ขนาดนั้นก็ใช้หน้ากากอนามัยธรรมดาแต่ว่าก็อาจจะปิดทับด้วยเรื่องของหน้ากากผ้าเพื่อที่จะทำให้ลักษณะของการซีล
อืม
บริเวณที่จะเป็นขอบสันจมูกแล้วก็ใต้คางแล้วก็รอบๆกับพุ้งแก้มอะไรต่างๆพวกนี้ให้มันมีความแนบสนิท
ครับ
เพื่อที่จะให้ตัวผ้าเนี่ยมันไปกด รอบๆอะไรต่างๆในส่วนของตัวหน้ากากอนามัยเนี่ยให้มันมีความกระชับมากขึ้นตรงนี้มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยกรองลักษณะของตัวเชื้อซึ่งอาจจะยัง มีร่องรอยอยู่ในอากาศ
อืม
ของคนที่มีการมาใช้ห้องน้ำคนก่อนหน้าเราเนี่ยไปได้เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสในการที่จะปลอดภัยจาก
ครับ
สถานการณ์ติดเชื้ออะไรต่างๆพวกนี้ครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นก็วิถีปฏิบัติยังคงเหมือนเดิมนะฮะคุณหมอฟังคุณหมอพูดแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมฮะเพียงแค่ว่าต้องระวังมากขึ้น
เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องเพิ่มเติม
คือต้องระวังมากขึ้นสำหรับในจุดที่มันเป็นลักษณะของที่แคบแล้วก็ที่อับอากาศแล้วก็อย่าไปชะล่าใจว่าเราอยู่แค่คนเดียวในห้องนั้น
<laughs> ครับ อา ครับ เอาอย่างนี้ได้ไหมฮะคุณหมอถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าก็ได้แต่ถ้าเกิดมันจำเป็นขึ้นมาก็ควรจะมีอะไรป้องกันเนื้อป้องกันตัวหน่อยไหมครับคุณหมอครับ
นะ ครับ ถูกต้องครับจริงๆก็คือถ้าไม่จำเป็นเองจริงเราก็พยายามที่จะอย่าเข้าไปในพื้นที่ลักษณะตรงนั้น
ฮะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงอืม
แต่ถ้าเข้าแต่ถ้าเข้าเราก็ต้องมีการเตรียมหน้ากากอนามัยไว้ให้ดีแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะล้างหน้าล้างตา
อ่าครับ
เราก็ต้องยอมรับสภาพลักษณะอย่างว่าโอเคในจุดที่เราจะล้างหน้าล้างตาหรือจะต้องเปิดปากเปิดจมูกอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ ครับ
ก็อาจจะใช้ซิงค์น้ำซึ่งมันอยู่ด้านนอกอาคาร
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ซิงค์น้ำที่มันจะอยู่ในห้องน้ำข้างใน
ไม่จำเป็นเสมอไปใช่ไหมฮะอืม
นะครับ ครับใช่ครับเพราะจริงๆเนี่ยไอ้ห้องน้ำที่มันอยู่ด้านนอกหรือว่าไอ้ซิงค์น้ำที่มันอาจจะอยู่ด้านนอกด้านอาคารอะไรต่างๆพวกนี้ตัวนี้อาจจะเรื่องของความหนาแน่นของตัว
ครับ
ละอองฝอยของพวกโควิด -19 ก็อาจจะมีน้อย
มันจะน้อยใช่ไหมฮะอืม
อะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าจะเป็นต้องใช้ในห้องน้ำจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็คำแนะนำที่นักวิจัยเขาให้คำแนะนำก็คือว่าในระหว่างตรงนั้นเองก็กลั้นลมหายใจแล้วก็ล้างหน้าล้างตาให้เสร็จแล้วก็รีบเช็ดหน้าแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย
จะไหวเหรอฮะ
นะอะไรต่างๆก็เนี่ยเลยสิครับก็คือว่า <laughs> ในทางปฏิบัติผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆไอ้บางทีเราก็เผลอตัวอะไรต่างๆตรงนั้นได้
มันทำไม่ได้ <laughs> นั่นสิครับอืม
อะไรต่างๆพวกนี้แต่ก็อย่างที่ว่าก็คือ ทำได้ก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็พยายามที่จะไม่ทำถ้ายังจะดีกว่าแล้วก็ไปใช้ณจุดอื่นที่อาจจะมีความปลอดภัยมากกว่าหรือว่ามีความคล้ายๆกับว่ามีความมั่นใจว่าน่าจะปลอดภัยมากกว่าอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ เออแต่มันก็พูดยากนะคุณหมอเพราะว่าถ้าจะล้างหน้าโดยที่ใส่หน้ากากเอาไว้นี่มันทำไม่ได้อยู่แล้วในทางปฏิบัติ
ครับใช่ครับ เออ
ถูกไหม
คือในทางปฏิบัติมันไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้นแต่ว่ามันก็อย่างที่ว่าก็คือว่า ถ้าจะกั้นลมหายใจก็โอเคมันก็อาจจะพอได้อะตรงนั้นเพราะว่ามันจะถ้ามันจำเป็นก็คือกั้นลมหายใจแล้วก็รีบเช็ดหน้าเช็ดอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็รีบใส่หน้ากากอนามัยอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
<laughs> ฮะ อ่าพอได้ ครับ ครับ อย่างนั้นดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะเอาเป็นว่า
ใช่ใช่ครับ
ถ้าจำเป็นก็เข้าไปได้แต่ว่าต้องพยายามใช้ให้มันปลอดภัยหน่อยมีบางคนเนี่ยเขาพกแอลกอฮอล์ติดตัวเลยไปถึงปุ๊บก่อนจะใช้งานเขาจะฉีดพ่นเลยเนี่ยคุณหมอ
ก็ ก็ตรงนั้นมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ทีนี้ไอ้ฉีดพ่นเองจริงๆตัวนั้นเองเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ช่วยในส่วนของ ตัวละอองฝอยที่มันอยู่ในชั้นบรรยากาศเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตำแหน่งของละอองฝอยที่มันมีเชื้ออยู่เนี่ยมันอยู่ใน
มันอยู่ตรงไหนอ๋อ
หน้าตรงไหนเอง ตัวฉีดพ่นเองจริงๆเนี่ยมันจะได้จากในเรื่องของผิวสัมผัส
ครับครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผิวสัมผัสในส่วนของตัวกลอนประตูหรือว่าตัวลูกบิดหรือว่ามือจับ
ครับ ครับ
หรือว่าไอ้ตัวฝาชักโครกหรือว่าในส่วนของตัวมือจับใน
ครับ
สายฉีดชำระอะไรต่างๆพวกนี้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่ว่า ก็จะยิ่งดีนะฮะในการที่เราจะ
ครับ
ได้ทำความสะอาดเชื้อแล้วก็ มือสัมผัสของเราเองนี่ก็จะได้มีการปลอดเชื้อจากนั้นด้วยนะครับ
อืม ครับครับแต่ว่าในทางปฏิบัติจะไปฉีดแล้วก็ไม่ต้องดูคนอื่นไม่ได้นะฮะคนในห้องนั้นเขาอาจจะไปโดนอะไรเข้าไปแสบตาแสบตาอะไรเขาอีกยุ่งอีก <laughs>
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหากันเอาเป็นว่าถ้าเกิดถ้าเข้าไปคนเดียวล่ะท่านอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะไม่มีใครว่าหรอกถูกไหมฮะแต่ว่าหลักๆเนี่ยคืออย่าไปสัมผัสโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างใส่ถุงมืออะไรพวกนี้ได้ไหมฮะคุณหมอ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆนี่ก็คือไอ้เรื่องของใส่ถุงมือเองจริงๆเนี่ยถ้าว่ากันตามจริงเองมันก็คือเอาไว้สำหรับในกรณีที่เราจะต้องใช้มือจับต้องอะไรต่างๆตัวนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองมากอะไรต่างๆพวกนี้แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเอาโอเคไม่เป็นไรก็คือจับมาก็จับแล้วก็อาจจะมีเชื้ออยู่แต่ทีนี้ก็คือ
ครับ อืม
ก่อนที่เราจะออกจากห้องน้ำตรงนี้เราก็ล้างไม้ล้างมืออะไรต่างๆพวกนี้ให้มันสะอาด
ครับ
นะตามวิธีการอะไรต่างๆเพราะว่าโดยปกติณขณะนี้ห้องน้ำสาธารณะส่วนใหญ่เองณปัจจุบันเองส่วนใหญ่ก็จะพยายามที่จะมีเรื่องของแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าในส่วนของตัว
อ่าใช่ใช่
สบู่หรืออะไรสบู่เหลวซึ่งตอนนี้คำแนะนำเรื่องของการใช้สบู่เหลวอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เริ่มที่จะ มีการปฏิบัติได้ค่อนข้างดีไม่แนะนำในเรื่องของการใช้สบู่เป็นก้อน
ครับ อ๋อ
นะเพราะว่าจริงๆในตัวสบู่เป็นก้อนเองจริงมันก็อาจจะยังคงมีผิวสัมผัสอยู่ณตรงนั้นอยู่
ครับ
นะครับอะไรต่างๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นส่วนที่ทางผู้ดูแลสถานที่อะไรต่างๆพวกนี้ก็ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้กับเรา
ฮะ
ได้อยู่พอสมควรแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็อย่างที่ว่าก็คือล้างมือด้วยน้ำเปล่าธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็แต่เพียงแค่ว่าเอาโอเคพอเสร็จตรงนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยเราเช็ดมือให้แห้งปั๊บเนี่ยแล้วเราก็ใช้แอลกอฮอล์เจลของเราเองหรือว่าแอลกอฮอล์ที่เราพกไปเนี่ยแล้วก็ทำความสะอาดมือของเราสักหน่อยอะไรต่างๆพวกนี้ตรงนี้ก็น่าที่จะ
ครับ อืมอืม ครับ
เกิดความมั่นใจมากขึ้นแล้วครับ
อ่าครับถ้าอย่างนั้นกรณีที่มีคนดูแลห้องน้ำอยู่เนี่ยคุณหมอครับอาจจะเป็นลิฟต์อะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาตั้งแอลกอฮอล์ไว้ข้างหน้านะฮะเป็นถ้าเป็นไปได้เนี่ยหลักปฏิบัติทุกคนที่จะเข้าไปสู่ในสถานที่เหล่านี้เนี่ยเขาควรจะล้างมือก่อนไหมฮะด้วยแอลกอฮอล์
ครับ ครับใช่ครับ ก็โดยหลักก็คือว่าถ้า
ถ้าเป็นไปได้นะฮะคุณหมอถ้าเป็นไปได้
ก็คือถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้มือสัมผัส
ฮะ
ก็ควรที่จะต้องใช้เรื่องของการใช้เช็ดแอลกอฮอล์มือเราทุกครั้งก่อนที่เราจะกดลิฟต์อะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็ล้างด้วยแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้เองจริงอ่ะหลายสถานที่เองก็จะมีการติดตั้งในส่วนของแอลกอฮอล์เจลไว้
ครับ ครับ ฮะใช่
บางที่ก็อาจจะติดไว้ภายในลิฟต์ด้วยนะฮะหรือข้างๆปุ่มกดลิฟต์แล้วก็บางที่ก็อาจจะ
ครับ
ติดไว้ข้างหน้าอะไรต่างๆพวกนี้ตอนนั้นก็แล้วแต่ว่ามันจะติดไว้
อืมอืม
อยู่ณจุดไหนตำแหน่งไหนหรือถ้าไม่มีเองจริงๆเนี่ย สิ่งที่เราพยายามที่จะพูดง่ายคือให้คำแนะนำอยู่ณปัจจุบันเองก็คือพยายามที่จะพกแอลกอฮอล์
ครับ
พวกนี้หลอดเล็กๆหรือว่าตลับเล็กๆอะไรต่างๆพวกนี้ติดตัวไปตลอดเวลาแล้วก็เมื่อเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เราก็ใช้แอลกอฮอล์ในส่วนที่เราพกไปเนี่ย
อืม ครับ
ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ
อ๋อครับลองดูกันแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะผ่านมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่เราก็คุ้นเคยกับโควิดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณหมอฮะ
ก็จริงๆก็คือเราก็ระมัดระวังเพิ่มเติมในบางเงื่อนไขในบางพื้นที่ในบางสถานการณ์นะครับอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือถ้าเราพบว่าท่านใดหรือว่าคนใกล้ชิดของเราเองเนี่ยมีการติดเชื้อโอเคตัวนั้นเองเนี่ยก็ได้ให้รับรู้ว่ามีการติดเชื้อแล้วก็พยายามที่จะแยกตัวแล้วก็ดูแลอาการนะแล้วก็พยายามที่จะต้องติดต่อกับสถานบริการนะครับว่าโอเคเรา ATK Self Test ของเราเองเนี่ยมันขึ้น2ขีดนะแล้วก็ติดต่อกับสถานบริการเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนแจกจ่ายจบหรืออะไรต่างๆพวกนี้เพื่อที่จะให้ทางสถานบริการได้รับรู้ว่า เราอยู่ ในกลุ่มที่มีการติดเชื้อแล้วนะฮะอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็สังเกตอาการตามคำแนะนำนะครับใน
ครับ
ไครทีเรียต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายุมากกว่า60 ปีหรือไม่มีภาวะโรคความเสี่ยงอะไรต่างๆหรือไม่แล้วมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่อะไรต่างๆอย่างไร
อืม
อะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนตรงนั้นไว้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เองก็จะมีโอกาสในการที่จะติดตามเรานะครับว่าเอาโอเคณขณะเนี้ยเรามีอาการอะไรต่างๆผิดปกติหรือไม่อย่างไรนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าเราจะต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลถ้าว่าเรา
ครับ อืม
มีความรู้สึกว่าเราก็ยัง healthy ดีอยู่แต่ว่าเราก็ต้อง รู้ตัวนะว่าตอนนี้เราจะไปทำงานผู้คนในใช้ชีวิตสภาวะปกติเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วเราต้องพยายามที่จะแยกตัวเองออกมาไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องหรือว่าในหรือว่าอยู่ในที่บ้านหรือว่าอยู่ในที่ทำงานก็แล้วแต่ถ้าให้ดีก็คือเป็น
ครับ ครับ
work from home ไปเลย
อืม
นะฮะแล้วก็แยกตัวจากคนภายในบ้านสัก 4-5 วันนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าตรวจอีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอก็โอเคก็ถือว่าเราก็น่าจะภูมิต้านทานของร่างกายเราก็จัดการกับโควิด
ครับ
-19 ตัวนั้นเนี่ยไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ ครับอย่างนั้นดีกว่าเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์ดนัย ธีบรรดานะครับนายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุณฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้เรื่องของกสทช.นะครับสร้างความรู้ ให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสแล้วก็คนพิการเพื่อให้เข้าสู่สังคมดิจิทัลแล้วก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะครับแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุทธิศักดิ์ตันตโยธินรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ในช่วงเล่าขานนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่านฟม.นะครับได้มีการรายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับคำถามคือจนถึงขณะนี้เนี่ย มีความคืบหน้าโดยรวมแล้วร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ